สวัสดีครับ วันนี้ผมขอมาแนะนำโครงการใหม่ของเรานะครับ ชื่อโครงการ Capital Market Research Innovation นะครับ ซึ่งจัดทำขึ้นโดยสถาบันวิจัยเพื่อตลาดทุน ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย วัตถุประสงค์ของโครงการดังกล่าวนะครับ คือเราอยากพยายามที่จะดึงประชาชนนะครับ แล้วก็คนทั่วไปนะครับ ที่มีความสงสัยที่มีความสนใจเกี่ยวกับตลาดทุนเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับการทำงานวิจัยของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราทำก็คือเราเปิดโอกาสนะครับ ให้ประชาชนนะครับ บุคคลทั่วไปเนี่ยส่งเรื่องที่เขาอยากจะรู้ ส่งเรื่องที่เขาสงสัยเกี่ยวกับตลาดทุนเข้ามานะครับ ซึ่งในปีที่ผ่านมานะครับ มี สามร้อย กว่าหัวเรื่องนะครับ ที่มีการส่งเข้ามานะครับ แล้วก็มีการเลือกหัวข้อที่น่าสนใจเนี่ยซึ่งเราก็มีตั้งกรรมการขึ้นมาเลือกเป็นหัวข้อที่น่าสนใจที่จะมาทำ research กันต่อนะทำการศึกษากันต่อเนี่ยสิบ หัวข้อสำคัญนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องเทคโนโลยี และก็นวัตกรรมในตลาดทุน ซึ่งเมื่อเราได้ สิบ หัวข้อดังกล่าวเข้ามานะครับ สิ่งที่สถาบันทำต่อในขั้นตอนที่สอง ก็คือ เปิดให้ผู้สนใจจากภายนอกที่สนใจจะทำงานวิจัยในเรื่องดังกล่าวเนี่ยเข้าร่วมนะครับ โดยส่งข้อเสนอโครงการเข้ามานะครับ ว่าอยากจะวิเคราะห์ข้อมูล อยากจะทำการศึกษาต่างๆ อย่างไรบ้าง ซึ่งเราก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการนะครับ ขึ้นมาคัดเลือกเช่นกันนะครับ โดยสุดท้ายเราได้ ห้า เรื่องที่เราคิดว่าน่าสนใจที่จะให้ทุนในการทำวิจัยนะครับ ซึ่งเราได้มอบทุนวิจัย ห้า ทุนมีมูลค่ารวมกันกว่า หกแสน บาท ให้กับนักวิเคราะห์เนี่ยได้ไปทำการวิเคราะห์มาในแต่ละเรื่องนะครับ ซึ่งแต่ละเรื่องใช้เทคโนโลยีใช้หลักวิธีการวิเคราะห์ที่แตกต่างกันไปนะครับ มีใช้ Technical Analysis นะครับ มีใช้ Big Data Analysis นะครับ โดยใช้เทคโนโลยีอย่างเช่น Textual Analysis หรือที่เป็น Image Recognition นะครับ เพื่อดู Pattern ต่างๆนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าการใช้ Artificial Intelligence หรือ Machine Learning เนี่ยได้เข้ามาช่วยพัฒนาการศึกษาเกี่ยวกับด้านตลาดทุน และเป็นนวัตกรรมในการทำวิจัยงานทำวิจัยแบบใหม่ขึ้นมานะครับ ในเฟสสุดท้ายครับ พอเราได้ผลจากการวิจัยดังกล่าวเนี่ยสิ่งที่เราทำต่อก็คือ เอาผลงานวิจัยที่น่าสนใจทั้ง ห้า งานเนี่ยครับมาอัดเป็น วี ที อาร์ นะครับสำหรับการเผยแพร่ผ่านช่องทางออนไลน์ และก็โซเชียลมีเดียต่างๆของทาง SET นะครับเพื่อให้ผู้ที่สนใจเนี่ยสามารถเข้ามาดูได้ตลอดเวลานะครับแล้วก็เก็บองค์ความรู้ดังกล่าวเนี่ยในรูปแบบดิจิทัลซึ่งจะสามารถเก็บไว้ได้นานนะครับแล้วก็สามารถเอามาใช้ต่อได้ในในภายภาคหน้า ซึ่งเราเชื่อครับว่าผลการศึกษาของโครงการในวันนี้เนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับงานการศึกษาในอนาคต ซึ่งผมขอเชิญชวนเลยนะครับว่าในปีต่อๆไปก็อยากจะให้ผู้เข้ามาร่วมงานดังกล่าวของเรามีมากขึ้น เพื่อที่ว่าเราจะได้มีหัวข้อที่น่าสนใจมาทำการศึกษาต่อไปครับ การศึกษาชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นการศึกษาที่มาแสดงให้เห็นถึงการใช้ Technical Analysis นะครับว่า Technical Analysis เนี่ยที่เราพูดกันว่าเอาดูราคาดู Pattern ดูการเคลื่อนไหวต่างๆของราคาเนี่ยจะสามารถบอกได้ไหมว่าควรจะเข้าไปซื้อหรือเข้าไปขายหุ้นต่างๆ ในเวลาใดๆยังไงบ้างนะครับก็จะได้ผลตอบแทนเป็นยังไงบ้างนะครับเมื่อเทียบกับการที่เราซื้อแล้วถือไว้เฉยๆหรือการที่เราทำ Dollar Cost Average นะครับวันนี้การศึกษาอันนี้นะครับที่เรียกว่าการหา pattern bullish divergence เนี่ยก็จะมีมาแสดงให้เห็นนะครับว่าการใช้ technical analysis เนี่ยได้ผลอย่างไรบ้างนะครับ ก็ลองมาดูกันครับ
ครับ ผมอภิสิทธิ์ รุ่งมานะกุล นักศึกษาปริญญาโท คณะวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ มหาลัยธุรกิจบัณฑิต ก็จะมานำเสนอระบบตรวจหารูปแบบกราฟหุ้น Realtime AI-based stock patterns detection system ก่อนอื่นผมขอให้มาดูรูปกราฟนี้ก่อนครับ เห็นอะไรไหมครับ ถ้าไม่เห็นไม่เป็นไร ในภาพนี้เกิด bullish divergence pattern อยู่ ซึ่งถ้าเกิด pattern เนี้ยมีโอกาสที่จะปรับตัว ราคาจะปรับตัวสูงขึ้นนะครับ เนี่ยครับ ต่อมาเมื่อเวลาเดินต่อไปทางขวามือ เห็นอะไรไหมครับ ใช่แล้วครับ มันเกิด bullish divergence pattern ขึ้นอีกรอบหนึ่ง และราคาก็ได้ปรับตัวขึ้น bullish divergence pattern ที่ผมได้กล่าวถึงเนี่ยจะมีลักษณะคือราคาทำ lower low ในขณะที่ อาร์ เอส ไอ ทำ higher low จริงๆแล้วมี pattern อีกมากมายที่จะสามารถสร้างผลตอบแทนในเชิงบวกได้ อย่างไรก็ตามการศึกษา Technical Analysis การหา Stock Pattern เนี่ยอาจจะสร้างปัญหาให้กับผู้ที่สนใจได้ ไม่ว่าจะเป็นต้องขวนขวายหาความรู้ ไม่ว่าจะเป็นมีเวลาจำกัด หรือว่ามีวัยที่ไม่เหมาะสม ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดไปเนี่ย แล้วเราจะมาสร้างผลตอบแทนในตลาดหลักทรัพย์ได้อย่างไร ตัวผมเองเป็นนักลงทุนรายย่อยคนหนึ่งที่อยากจะใช้ เอ ไอ และ Machine Learning ด้าน Computer Vision มาช่วยในการตัดสินใจ แก้ปัญหาและสร้างผลตอบแทนที่เหมาะสมได้อย่างสะดวกและรวดเร็วในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย โดยเบื้องต้นหลักๆผมก็จะใช้ตัว Faster R C N N Architecture ซึ่งข้างในจะประกอบด้วย Convolution เพื่อที่จะสกัดฟีเจอร์เด่นออกมา แล้วก็มาสร้างโมเดลต่อในตัว Neural Network เพื่อที่จะทำนายผลออกมา สอง ค่าด้วยกัน ค่าแรกก็คือหาตำแหน่งที่เกิด pattern บนรูปภาพกราฟ เมื่อเราหาตำแหน่งได้แล้ว ก็ให้ทำนายต่อว่าเป็น pattern ประเภทใด ซึ่งในกรณีก็คือ bullish divergence ในด้านของการสอนระบบ Machine Learning เริ่มต้นผมก็จะนำรูปภาพกราฟหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ รูปในนี้ผมได้มาจาก ดับเบิลยู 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 ดอท เทรดดิ้งวิว ดอท คอม ซึ่งในตัวรูปภาพเองจะประกอบด้วย Candlestick แล้วก็ อาร์ เอส ไอ มี Time Frame หนึ่ง วัน โดยมีช่วงระยะเวลา หนึ่ง ปี และทำการสอนระบบ Mark Label ในที่นี้ก็คือ เมื่อเราได้โปรแกรมแล้ว แล้วเราจะนำมาใช้อย่างไรล่ะ เบื้องต้นผมก็เปิดเว็บไซต์ TradingView ตามปกติ แล้วผมก็เปิดตัวโปรแกรมขึ้นมา ตรงนี้ครับ แล้วก็กดปุ่ม Search Bullish Divergence Pattern พบได้ว่าหุ้นตัวนี้เกิด Bullish Divergence Pattern ณ ตำแหน่งนี้ และราคาก็ได้ปรับตัวขึ้น เมื่อผมได้โมเดลตามที่กล่าวไปสักครู่แล้ว ผมก็มาลองจำลอง portfolio ดู โดยใช้ระยะเวลา สาม ปีย้อนหลังไป ปี สองพันสิบเก้า สองพันสิบแปด สองพันสิบเจ็ด โดยทำการเข้าซื้อเมื่อตัวระบบตรวจจับรูปแบบกราฟหุ้นของผม ตรวจจับ pattern เจอ โดยเข้าซื้อหุ้นใน SET ห้าสิบ ในวันถัดมา และทำการถือและขายในวันสุดท้ายของปีในปีเดียวกัน พบว่าเฉลี่ย สาม ปีย้อนหลัง ตัวระบบสามารถทำผลตอบแทนได้บวก สิบเอ็ดจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ผลตอบแทนเฉลี่ย สาม ปีย้อนหลังของ SET ห้าสิบ อยู่ที่บวก หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ และ SET อยู่ที่ติดลบ ศูนย์จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายผมหวังว่าระบบ Realtime AI-based stock Pattern Detection System จะเกิดประโยชน์ต่อตลาดทุน สนับสนุนการตัดสินใจ สร้างผลตอบแทนที่เป็นบวกกับนักลงทุน ไม่ว่าจะเกิดกับหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ หรือตลาดค่าเงิน ตลาด commodity หรือสินทรัพย์อื่นใดที่มีรูปภาพกราฟบนอินเทอร์เน็ต ขอบคุณครับ